ดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ คือเหรียญ1 บาทนะครับ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหน้านะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ ผมจะอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับ เหรียญ1 บาทนี้นะครับ มีการ ผลิตมาจำนวนทั้งสิ้นเลยนะครับ4 ล้านนะครับ4,200,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ แต่เป็นเหรียญ การผลิตถือว่าน้อยนะครับของเหรียญ1 บาทของรัชกาลที่ 9 ถือว่าน้อยนะครับ4,200,000 เหรียญ แต่ เป็นเหรียญ อันดับหนึ่ง นะครับเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของเหรียญ กระสาบนะครับ คือหมวดนะครับจะเป็นหมวด มีการผลิตนะครับ พูดง่ายๆอันนี้น้อยกว่านะครับน้อยกว่า เหรียญ ทั่วไปนะครับทั่วไปจากการผลิตจะสูงครับ อันดับที่2ก็ หลายร้อยล้านนะครับประมาณ3พูดง่ายๆเลย3 ล้าน300 กว่าล้านเหรียญนะครับ อันดับที่3 4โอ้ตัวผลิตอันนี้ยังน้อยนะครับเหรียญนี้ ถือว่าน้อยนะครับ4,200,000 เหรียญนะครับพ.ศ.นี้ ผมจะอธิบายฟังนะครับผมจะประกาศรับซื้อ คือจะ ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับดูนะครับ สวยและชัดเจนอย่างนี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ผมจะให้ข้อมูลลูกค้าด้วยนะครับถ้าลูกค้าสงสัยอะไรสอบถามเข้ามาที่ไลน์ได้นะครับ ทางร้านจะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับติดต่อเข้ามาที่ไลน์ได้สอบถามได้นะครับ นี่ครับผมจะอธิบายฟังก่อนนะครับ ลูกค้านะครับ เหรียญ1 บาทพ.ศ.นี้นะครับ ถือว่า ผลิตมา เยอะเยอะก็ถือว่าเยอะแต่ ช่วงนี้หายากนะครับช่วงนี้เริ่มหายากแล้วเพราะเขารู้ว่า รัชกาล ที่ 9 นะครับจะไม่ผลิตเหรียญออกมาแล้วนะครับ อีกประมาณอีกสัก3 ปี นะครับอีก3 ปีก็จะไม่เห็น เหรียญหมุนเวียนทั่วไปแล้วนะครับของเหรียญรัชกาลที่ 9 กลายจะมาเป็นผลิตเหรียญรัชกาลที่ 10 แทนนะครับ จะผลิตออกมา ทดแทนของรัชกาลที่ 9 นะครับจะใช้ทั่วไป นะครับ จะไม่มีรัชกาลที่ 9 อีกแล้วนะครับ จะเป็นรัชกาลที่ 10 อย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าเหรียญ1 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับ นะธนบัตร 100 200พูดผิดนะครับ150 บาท 20 บาทนะครับ แบงค์500 แบงค์พันของรัชกาลที่ 10 หมดนะครับ จะไม่มีของรัชกาลที่ 9 แล้วนะครับ ถ้า ลูกค้ามีนะครับ ขอให้สวยๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ทำหันเดินนะครับ สวยๆนะครับ ผมยินดีรับซื้อนั่นแหละครับนี่อันนี้ยังไม่สวยนะครับนี่ยังมีรอยชำรุดเห็นไหมครับแว่นเว่นยังมีรอยชำรุดอันนี้ ผมรับนะขั้นต่ำนะครับ300 บาทนะครับ ขั้นต่ำเลยนะครับ300 บาทนะครับพศนี้นะครับ ถ้าสวยนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าสวยๆนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อ 1,000 บาทนะครับ เหรียญนี้ผมต้องการมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมีผมยินดีรับซื้อมาส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง เบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ยินดีรับซื้อนะครับเหรียญ1 บาทของรัชกาลที่ 9 นะครับ แค่ดูแค่พศนะครับเนี่ยผมจะพลิกให้ดูนะครับนี่ นะครับพศนี้พศเดียวนะครับ เหรียญ1 บาทตอนนี้นะครับ ผมเป็นต้องการมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมีส่งมาประเมินราคาได้นะครับ ผมจะ รับซื้อตามสภาพของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังประเทศไทยนะครับพศนะครับ25นะครับ25 2529นะครับพศ 2529นะครับ1 บาทนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ เหรียญถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทเลยนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน2บล็อกนะครับ มา เขาจะเรียกว่านะครับบล็อกนี้จะหาง่ายนะครับบล็อกฟ้าสั้นนะครับ ช่อฟ้าสั้นนะครับ จะหาง่ายนะครับ จะหาง่าย แต่รุ่นนั้นนะครับจะหายากนะครับ จงดูตรงนี้นะครับ ช่อฟ้าจะยาวนะครับ จะหายากอันนั้นนะครับ รุ่นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ จะเป็นช่อฟ้ายาว ก็จะราคาแพงกว่านี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ ยินดีรับซื้อเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้ช่อฟ้า สั้นนะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่ช่อฟ้าสั้นอันนี้นะครับ ถ้าช่อฟ้ายาวนะครับ ยินดีรับซื้อ มากกว่าครับ ส่งรูปมาประเมินราคาเลยนะครับ มากกว่าเหรียญนี้แน่นอนนะครับ จะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับ ช่อฟ้าสั้น ช่อฟ้ายาวนะครับ กรุณาสังเกตเหรียญนะครับ ต้องเป็นพศนี้พศเดียวนะครับ 2529 นะครับพ.ศ.เดียวนะครับพ.ศ.อื่นยังไม่มีราคานะครับ การจำนวนการผลิต เยอะมากนะครับเป็นหลายร้อยล้านนะครับแต่นี่มีพ.ศ.เดียวที่น้อยที่สุดนะครับ คือ4,200,000 เหรียญนะครับคืออันดับหนึ่งนะครับ อันดับ2ก็หลายร้อยล้านนะครับอันดับ3ก็500 ล้าน โอ้50 กว่าล้าน โอ้ยร้อยล้านโอ้เยอะมากเลยครับผมจำนวนเยอะยังไม่รับนะครับรับพ.ศ.นี้พ.ศ.เดียวนะครับ ผมจะให้ลูกค้า เข้าใจนะครับว่าพ.ศ.นี้ ทำไมถึงผมต้องการและตอนนี้นะครับผมต้องการ เก็บนะครับถ้าลูกค้าไม่อยากขายหรือยังไงลูกค้าก็เก็บได้นะครับ เพราะว่าอนาคตไกลนะครับ บอกว่าราคาจะ แพงกว่านี้นะครับ ถ้าผ่านการใช้งาน ผมยินดีรับซื้อนะครับ300ขั้นต่ำนะครับถ้าสวยๆลองส่งรูปมาประเมินราคานะครับ เนี่ยอันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับจะพี่ให้ดู นะครับอันนี้คือ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับเนี่ย300 บาทถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย300 บาทเหรียญหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ ช่อฟ้าสั้นนะครับถ้าช่อฟ้ายาวก็จะแพงนะครับส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ที่ร้านได้นะครับยินดีรับซื้อนะครับต้องเป็นพ.ศ.ดูแค่พ.ศ.อย่างเดียวนะครับพ.ศ. 2000 นะครับ2529 นะครับพ.ศ. 2529 เท่านั้นนะครับ ผมจะอธิบายฟังเหรียญนี้นะครับจะมีน้ำหนักนะครับ เหรียญนี้จะมีน้ำหนักนะครับโทษทีนะครับ จับกล้องนั่นไปหน่อย แรงไปหน่อยโทษทีนะ <laughs> สั่นหมด นะครับจะมีการผลิต เหรียญนี้4,200,000 เหรียญและจะเป็นตัวติดอันดับหนึ่งของเหรียญกระสาบนะครับ ที่รุ่นนี้นะครับจะเป็น น้ำหนักนะครับน้ำหนัก นะครับเนี่ย ดู นะครับดูพระองค์ท่านนะครับ จะ วงท่านจะเล็กนะครับ จะผลิตอันนี้จะน้ำหนักนะครับ 3.40 กรัมนะครับ 3.40 กรัมนะครับ น้ำหนักนะครับแล้วเขาจะเปลี่ยน น้ำหนักใหม่นะครับเขาผลิตของรัชกาลที่ 9 ขึ้นมานะครับจะเป็นเหรียญ เมื่อวันพ.ศ.
2552 นะครับเนี่ย2552 นะครับ พระเศียรนะครับพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่นะครับ เขาจะผลิตมาเป็นพระเศียรใหญ่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้อันดับหนึ่งนะครับอันนี้ รุ่นแรกนะครับนี่รุ่นแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับน้ำหนักอยู่ที่3กรัมนะครับ3กรัมเท่านั้นนะครับ ไม่มีจุด40นะครับ40ไม่มีนะครับแต่ของเก่านะครับของเก่าจะเป็นมีจุดนะครับน้ำหนัก 3.40 กรัมนะครับ น้ำหนัก 3.40 กรัมนะครับ แต่ นะครับผลิตมาใหม่นะครับผลิตมาใหม่ เดี๋ยวนี่ครับ ผลิตมาใหม่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับพระเศียรนะครับ พระเศียรใหญ่ภูมิพลอดุลยเดช นะครับผลิตมาเนี่ยครับพ.ศ. 2502นะครับ2552นะครับ2552นะครับ ถือว่าผลิตมาเยอะมากนะครับ ยังไม่มีราคานะครับผมอธิบายฟังนะครับน้ำหนักนี่3กรัมนะครับ3กรัม นะครับ รุ่นใหม่นะครับรุ่นเก่าจะน้ำหนักอยู่นะครับน้ำหนักอยู่ 3.4 40 กรัมนะครับ เพราะว่าการผลิตมีอยู่ด้วยกันนะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับอยากอธิบายฟังผมอยากให้ลูกค้า ตอนนี้ผมต้องการมากเลยนะครับพศนี้พศเดียวนะครับผมสนใจมากเลยนะครับลูกค้าท่านใด มีนะติดต่อมาได้เลยนะครับทางร้านขอดูแค่พศพอนะครับไม่ต้อง ดูอะไรนะครับดูแค่ตรงพศพอนะครับ ดูตรงแค่พศพอนะครับ นะพศ2529นะครับ2529ไม่ต้องดูอะไรนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานยินดีรับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วดูตามสภาพนะครับ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยสวยๆอยู่ยังไม่มีรอยลบนะครับ ยังนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับ300 บาทนะครับขั้นต่ำนะครับถ้าสภาพแบบนี้นะครับ300รับเงินไปเลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีเหรียญพศ 2529 นะครับ 29 เท่านั้นนะครับ กรุณาดูพศนะครับ พศยินดีรับซื้อนะครับ ผมให้ข้อมูลไปนะครับ เหรียญนี้จะไม่มีแล้วครับ การผลิตนะจะไม่มีแล้วของรัชกาลที่ 9 นะครับ ถ้าเรารีบเก็บไว้นะครับ ไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บไว้ก็ได้ แต่ผมบอกว่า ถ้าอยากขาย ก็ยินดีรับซื้อนะครับ ลูกค้า ผมยินดีรับซื้อนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ตอนนี้ผมต้องการนะครับพศนี้พศเดียวนะครับพศอื่นไม่รับนะครับ กรุณาดูแค่นี้นะครับ ดูแค่พศนะครับพศนี้เท่านั้นนะครับ การผลิตมา 4,200,000 เหรียญนะครับ ยินดีรับซื้อ เหรียญละ 300 ขั้นต่ำนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ นี่สวยนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่าน ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ สวัสดีครับ